โดยทางนายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยแหละค่ะร่วมกันทำการตรวจสอบความเรียบร้อยของรถเทรลเลอร์จำนวนสี่คันที่มีการใช้ในการบรรทุกกากตะกอนแคดเมียมของบริษัท เจ แอนด์ บี Metal จำกัดเพื่อทำการขนย้ายไปทำการสมทบกับขบวนรถที่มาจากเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครจากนั้นค่ะจะมีการออกเดินทางไปยังอาคารพักคอยที่จังหวัดตากโดยภาพรวมทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีรถของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปทสนำขบวนของรถเทรลเลอร์ทั้งหมดทั้งสี่คันออกจากโรงงานดังกล่าวไปจนถึงจุดนัดหมายที่กรุงเทพมหานครจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของตำรวจทางหลวงแต่ละพื้นที่แล้วที่จะมีการรับช่วงต่อไปเรื่อยๆค่ะทั้งนี้ในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครนั้นจะมีการขนย้ายกากแคดเมียมในรอบแรกนี้มีน้ำหนักรวมหนึ่งร้อยสิบสองตันเศษและหลังจากนี้นะคะเขาจะมีการขนย้ายในทุกวันคือไม่สามารถขนย้ายหมดได้เพียงแค่วันเดียวค่ะต้องทยอยขนย้ายในทุกๆวันวันละสิบห้าเที่ยวตามแผนที่มีการดำเนินการเอาไว้โดยจะมีการขนย้ายที่โรงงาน เจ แอนด์ บี Metal จำกัดออกไปให้หมดก่อนแล้วจึงมีการดำเนินการอีกสองแห่งที่เหลือซึ่งก็คาดว่าจะมีการดำเนินการแล้วเสร็จในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะเขาก็รู้สึกดีใจซึ่งในช่วงที่ผ่านมาต่างรู้สึกถึงความวิตกกังวลตลอดเวลาเลยเกี่ยวกับอุตสาหการอุตสาหกรรมดังกล่าวแล้วก็อยากให้ทางเจ้าหน้าที่เข้ามาดำเนินการขนย้ายโดยเร็วที่สุดแต่พอทราบข่าวว่าเริ่มที่มีการขนย้ายแล้วทุกคนก็รู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นเรื่องของการขนย้ายออกจากพื้นที่นั่นเองค่ะเดี๋ยวต้องรอดูว่าในส่วนของทางกรุงเทพมีการเคลื่อนย้ายสมุทรสาครมีการเคลื่อนย้ายขณะที่ชลบุรีเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอติดตามความคืบหน้าเพราะว่ายังคงมีการดำเนินคดีตามกฎหมายจะต้องมีการตรวจสอบเรื่องของการขนย้ายก่อนพอมีการดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นค่ะค่อยมีการขนย้ายกลับไปยังพื้นที่ต้นทางที่จังหวัดตากนั่นเองค่ะ